สตาร์ทให้ดูนะครับ ติดง่ายๆเลยนะครับ ติดง่ายมาก โอเคไปที่3หน่อย สวัสดีครับหมุนเร็วหมุนช้า อันนี้หมุนเร็วสุดนะครับหมุนเร็วสุด หมุนช้าหน่อยหมุนช้าหน่อย นี่หมุนช้า โอเค เครื่องติดง่ายครับเดินหน้าขับเดินหน้าถอยหลังหน่อยเลยขับให้พี่ดูหน่อยเมื่อกี้สตาร์ทติดง่ายมากครับ เครื่องยังดีอยู่ เดินหน้า ยางหลังใหม่ครับยางหลังค่อนข้างใหม่ ยางหลังเส้นนี้ก็ใหม่ครับเนี่ย พวงมาลัยเบาไหมพวงมาลัยเบาไหม พวงมาลัยผมว่า power นะเบามือนะครับเนี่ยช่างบอกว่าลื่นๆเลยครับ ลื่นๆง่ายๆ โอเคเปิดเครื่องดูหน่อยเปิดเครื่องดูหน่อย เปิดเครื่องดูหน่อย แล้วเก็บสีนิดหน่อยนี่คือกิฟเลยนะครับคันนี้ หม้อน้ำแห้งๆ เครื่อง3สูบครับ เครื่อง3สูบแห้งๆเลย เครื่อง3สูบแห้งๆเลย เปิดหม้อน้ำดูหน่อยเปิดหม้อน้ำดู น้ำวนดีนะครับยังไม่ได้เปลี่ยนน้ำนะครับ น้ำไม่ดันนะครับ แต่เป็นแค่ยังไม่ได้เปลี่ยนน้ำเฉยๆ โอเคสภาพดีครับนี่คันนี้ ไปใช้ได้เลยครับจากนอกครับไม่เคยใช้ในไทย โอเคครับ ครับเดี๋ยวลองรีวิวให้ดูครับรถตัก KD 15ครับจากญี่ปุ่นนะครับคันนี้ผมขายแค่ 95,000 บาทเองครับ โอเค นี่ครับเดิมๆจากญี่ปุ่นครับ2สูบ KUBOTA ครับ KUBOTA รถตักอเนกประสงค์ครับ ไปลุยได้ เดินหน้า ปิดตัวนะครับแรงดีครับเดินหน้าปิดตัวแรงดีเครื่องเดินนิ่งดีครับเนี่ยเครื่องเสียงเพราะเลย ยกสูงหน่อยยกสูงหน่อยยกสูงหน่อย หรือใครอยากได้รถไถก็มีนะครับที่ร้านมีรถไถอยู่ กดยกตัวลอยหน่อย ประมาณ2 เมตรครับประมาณ2 เมตร กดยกลอยได้ปะกดยกลอยได้ปะ ยกลอยยกลอย อ๋อสุดแค่นั้นใช่ไหมโอเค ใช้งานได้ครับใช้งานได้ครับรถแรงดีครับ อันนี้ยังเร่งไม่สุดเลยรอบเดินเบา ยังไม่ได้เร่งสุด 95,000 บาทครับ 95,000 บาท ใช้ได้ครับใช้ได้ KUBOTA KD 15เอาไปตากอเนกประสงค์นะตากเล็กๆน้อยๆสบายครับ นี่ดินแข็งๆนะครับ แรงดีครับแรงดีครับเอาไปตากอเนกประสงค์ในไร่ในสวน โอเคเดินไปจอดได้ปะ สามารถยืนขับได้ด้วยนะครับ มีคอนโซลอยู่ข้างหลัง เดินขับก็ได้นะครับเดินขับก็ได้ ราคานี้ไม่ต้องคิดเยอะครับ 95,000 บาทครับ เอาไปใช้ได้เลย หรืออยากได้รถไถมาดูครับ รถไถมี